สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินกับขนมปังกับสาวอรัญเด้อค่ะ ตอนเช้าๆ ค่ะ กินแซ่บแบบสาวอรัญค่ะ มื้อนี้ง่ายๆ ค่ะ วันหยุดค่ะ Good morning everyone. มาค่ะ มา ครัวซองค่ะ ตอนเช้าๆ ก็กาแฟฮ้อนๆ ค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มีหยังถ่ายให้เบิ่งกัน เบิ่งไปก่อนเด้อค่ะ หอม นิ่ม อบร้อนๆ ค่ะ สาวอรัญสิยืดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เอานะ มาจ้ะมา สุขภาพคือสิ่งสำคัญเลยค่ะเด้อ มื้อนี้สาวอรัญขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์เด้อค่ะเด้อ ขอให้โชคให้หมานค่ะ กดด้วยค่ะ สาวรัญมีปัญหากับหน่วยตาด้วยค่ะ สายตายาว ต้องอีก 3 อาทิตย์ได้แว่นค่ะ ขอโทษหลายๆ ค่ะ ถอดเข้าถอดออก พี่น้อง นุ่มค่ะ ผู้บ่าวนั่งอยู่ใกล้ๆ ฮ้อนบ่กล้าติงเลย บ่อยากอาย มาดูค่ะ มันหอมหอมค่ะ หอม อีก 3 อาทิตย์ได้แว่นเด้อค่ะเด้อ สิบ่หุนหวยสาวรัญแล้วล่ะ กินองุ่นค่ะ องุ่นล้างแล้วเด้อค่ะ องุ่นน้อย บ่มีเม็ด บ่หวาน ส้มสีส้มๆ โอ้ย ส้มพี่น้อง ข่อยสิเอาไป โอ้ย ข่อยส้ม ข่อยสิไปคนแก้วสู่เจ้ากินตอนบ่าย ว้า ส้ม ส้มอีหลีค่ะ ตาย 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 โอ้ย ข้อยนึกว่าแต่มันหวาน ข้อยทื่นอย่างคักพี่น้องเอ้ย โอเคค่ะ บัดนี้สาวอรัญขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์สาวอรัญแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ